ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Auto Shanghai ปี 2025 เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ BYD รับเชิญมาถึงบูธของ BYD วันนี้ผมจะพาชมเทคโนโลยีใหม่ ๆ รถใหม่ ๆ นะครับ รวมถึงสถานีชาร์จที่ไวถึง 1,000 กิโลวัตต์ หรือว่า 1 เมกะวัตต์เลย รวมถึงเรือธงคันใหม่ ๆ ครับ อย่าง Han L Tang L ที่ได้แพลตฟอร์มใหม่นะครับ ชาร์จไวถึง 1,000 โวลต์ แรงดันสถาปัตยกรรมของไฟฟ้า และจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมพาชมครับ นี่คือ BYD Tang L ซึ่งจะเป็นเรือธงคันใหม่ของ BYD คันนี้นะครับเป็น SUV Full Size 7 ที่นั่ง ที่คันนี้ถือว่าได้แพลตฟอร์มอย่าง e-Platform 3.0 Evo มา ที่สามารถชาร์จแบบ Dual กันนะครับ หรือว่าการชาร์จทั้ง 2 ฝั่งเข้าไป และจะสามารถรับกระแสไฟฟ้าแรงสูงสุดถึง 1,000 กิโลวัตต์เลย และเคลมนะครับว่าถ้าชาร์จ 5 นาทีจะวิ่งไกลถึง 400 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ ซึ่ง Dimension ของคันนี้นะครับ ถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับ มันจะใกล้เคียงกับ Tesla Model X Sizing เดียวกันเลยครับ เรียกได้ว่า BYD เองต้องการจะนำเรือธงคันนี้นะครับไปชนกับ Tesla Model X เลย โดยคันนี้มาทั้งหมด 3 รุ่นย่อยครับ ราคาเริ่มต้นที่ 1.1 ล้านบาท ไปจนถึง 1.34 ล้านบาทเลยสำหรับตัวท็อปนะครับ นี่คือราคาที่ประเทศจีน ส่วน Dimension คันนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ 5,040 มิลลิเมตรกว้าง 1,996 มิลลิเมตรสูง 1,760 มิลลิเมตรและฐานล้อยาว 2,950 มิลลิเมตรครับสำหรับ Tang L นะครับรุ่นเริ่มต้นจะขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive ได้มอเตอร์เดี่ยวเหมือนกับ Han L เลยทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 6.9 วินาที แต่ว่าถ้ารุ่นตัวท็อปนะครับจะได้มอเตอร์คู่มาทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 3.9 วินาทีเท่านั้นสำหรับ sizing นี้ตัวเลขนี้ถือว่าเร็วมากๆเลยครับสำหรับ Tang L และก็จะได้เบสแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เลยนะครับ 100.5 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จระดับ 8.4 C เลยนะครับ ที่ชาร์จ 5 นาทีจะวิ่งได้ถึง 370 กิโลเมตร และ BYD เคลมว่าชาร์จ 10 ถึง 70 ใช้เวลา 6 นาทีเท่านั้นนะครับ หรือว่าถ้าชาร์จเต็มแบตเต็มลูกเลยนะครับ ใช้เวลาเพียง 29.7 นาทีเท่านั้น ถือว่าไวมากๆ และที่สำคัญคันนี้นะครับ รวมถึง Han L ด้วยจะได้ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะอย่าง God's Eye Level B มา และซอฟต์แวร์ DiPilot 300 เหมือนกับ Han L ด้วยเช่นกันครับ มาต่อกันที่ซีดานเรือธงของ BYD นั่นก็คือ Han L โดยคันนี้นะครับเป็นการปรับโฉมรูปแบบใหม่เลย แล้วก็ได้เทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะอย่าง God's Eye B มาในคันนี้ด้วย และคันนี้ที่โดดเด่นมากๆนั่นก็คือเรื่องของแพลตฟอร์ม เพราะว่าคันนี้ได้ซูเปอร์แพลตฟอร์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รองรับกระแสไฟฟ้าแรงดัน หรือว่าสถาปัตยกรรมแรงดันมหาศาลถึง 1,000 โวลต์ที่รองรับการชาร์จ dual กันเหมือนกับ Tang L เลยนะครับ และก็เคลมว่าชาร์จ 5 นาทีจะวิ่งได้ไกลถึง 400 กิโลเมตรเลยทีเดียว แล้วก็ตัวมอเตอร์ของ Han L นะครับ จะรองรับการหมุนที่รอบมากนะครับถึง 30,000 รอบต่อนาทีเลยทีเดียวสำหรับตัว Han L โดยคันนี้นะครับมาพร้อมกับ 3 รุ่นย่อย ราคาเริ่มต้นที่ 1.0 ล้านบาท ไปจนถึง 1.24 ล้านบาทสำหรับ Han L คันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของมิติตัวถัง คันนี้นะครับจะเป็นซีดาน sizing ประมาณขนาดกลางค่อนใหญ่ หรือถ้าใครไม่เห็นภาพนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับ Tesla Model S นั่นเองสำหรับ Han L โดย Han เองนะครับก็ได้มีรุ่นก่อนหน้านี้แล้ว แต่ไม่ได้ทำการตลาดที่บ้านเราสำหรับ segment นี้ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าทาง BYD จะทำการตลาดด้วย Han L ตัวที่อัจฉริยะรุ่นนี้เลยหรือไม่ครับ โดยมิติตัวถังของคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 5,050 มิลลิเมตร กว้าง 1,960 มิลลิเมตร สูง 1,505 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 2,970 มิลลิเมตร แล้วการดีไซน์นะครับภายนอกจะได้design language ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องลายครามของประเทศจีน โดย BYD ได้เคลมด้วยนะว่าสำหรับ Han L ตัวเนี้ยมีความพิเศษมาก ๆ ก็คือในเรื่องของ frunk หรือว่าที่เก็บสัมภาระใต้ฝากระโปรงหน้า เพราะว่าได้ความจุที่มากที่สุดในโลกแล้ว ผมคาดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของซีดานไฟฟ้านะครับที่ได้ความจุมามากถึง 160 ลิตร เดี๋ยวผมจะขึ้น footage ให้ชมเลยว่ามันสามารถเก็บได้มากน้อยแค่ไหนครับ ส่วนแบตเตอรี่ของ Han L จะได้base แบตเตอรี่มา ขนาดความจุจะอยู่ที่ 83.2 กิโลวัตต์อาววิ่งไกลอยู่ที่ 701 กิโลเมตร หรือว่า 601 แล้วแต่รุ่นนะครับ ตามมาตรฐาน CLTC แล้วก็อย่างที่บอกไปครับ ใช้ Super E Platform ของ BYD และเคลมด้วยนะครับว่าถ้าชาร์จไฟจาก 10%ถึง 70%จะใช้เวลาเพียง 6 นาทีเท่านั้น หรือว่าชาร์จแบตเต็ม 100%เลยนะครับ ใช้เวลาไวมากๆเพียง 20 นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับ Han L โดย Han L นะครับ 2 รุ่นเริ่มต้นจะได้มอเตอร์เดี่ยวมา Rear Wheel Drive ขับเคลื่อนล้อหลัง พละกำลังสูงสุดนะครับ 500 กิโลวัตต์ แรงบิด 420 นิวตันเมตรทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 5.5 วินาที และรุ่นท็อปนะครับจะขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive มอเตอร์คู่ โดยมอเตอร์หน้านะครับใช้พละกำลังที่ 230 กิโลวัตต์ แรงบิด 410 นิวตันเมตร มอเตอร์หลัง 580 กิโลวัตต์ แรงบิด 450 นิวตันเมตร ทำให้คันนี้นะครับรวมพละกำลังสูงสุดถึง 810 กิโลวัตต์ และแรงบิดมหาศาลที่ 860 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับภายใน 2.7 วินาทีเท่านั้นครับสำหรับ Han L คันนี้ แล้วก็เรื่องของระบบขับขี่อัจฉริยะครับ อย่าง God's Eye B คันนี้จะทำงานคู่กับซอฟต์แวร์อย่าง DiPilot 300 โดยจะมีเรดาร์ด้วยนะครับ ถ้าเราเห็นบนหลังคา แล้วก็จะได้เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร 5 ตัว เรดาร์อัลตราโซนิก 12 ตัว แล้วก็กล้องรอบคัน 12 ตัวเลยทีเดียวครับทำให้รองรับการวิ่งอัตโนมัติทั้งในเมืองและบนทางหลวงด้วยนั่นเองครับ แล้วก็มีระบบจอดอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ แล้วก็ blind spot ด้วยเช่นกันครับ โดยเทคโนโลยีที่กล่าวมานี้นะครับ ทั้ง Han L และ Tang L ก็จะมีคล้ายๆกันด้วยเช่นกันครับ หลังจากดูเรือธงอย่าง Tang L กับ Han L ไปแล้วนะครับ ที่สำคัญเลยและจะขาดไม่ได้ก็คือตู้ชาร์จที่ไว หลายคนคงถามว่าถ้ามันรับไฟได้ถึง 1,000 กิโลวัตต์แล้ว ตู้ชาร์จที่รองรับความเร็วขนาดนั้นจะมีให้หรือไม่นะครับ BYD ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแบรนด์ก็บอกด้วยนะครับว่าตู้ชาร์จเนี่ยครับใช้ชื่อว่า Megawatt Flash Charger ที่สามารถส่งแรงดันไฟได้ถึง 1,000 โวลต์ สามารถส่งกำลังไฟได้แรงสูงสุดทะลุ 1,000 กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับ ที่จะสามารถชาร์จทั้งถัง L และ Han L และ BYD ก็ได้บอกด้วยนะครับว่าได้เริ่มให้บริการที่ประเทศจีนแล้วถึง 500 ตู้นะครับหรือว่า 500 จุดเป็นที่เรียบร้อย และในอนาคตเร็วนี้นะครับจะเปิดตู้ชาร์จตัวนี้นะครับให้ครบถึง 4,000 จุดทั่วประเทศจีนด้วย เรียกได้ว่านะครับถือว่าเป็นตู้ที่แรงมากๆ แต่ว่าหลายคนคงสงสัยว่าแล้วตู้ชาร์จนี่มันสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้แรงขนาดนั้นได้ยังไงนะครับ โดย BYD นะครับได้ทำการ backup ไฟสำรองให้กับตัวตู้ณที่ติดตั้งเลยครับทำให้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเครือข่ายสถานีไฟฟ้าแถวนั้นแทนนะครับทำให้สามารถปล่อยกำลังไฟแรงขนาดนี้ได้สำหรับตู้ชาร์จนี้นั่นเองครับ โดยตัวนี้ที่สามารถส่งกำลังไฟ 1,000 กิโลวัตต์ได้นะครับ หรือว่า 1 เมกะวัตต์เลยทีเดียว ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งหลังจากที่ BYD ได้เปิดตัว Super e-Platform ไปนะครับ และสถานีนะครับสามารถรองรับระบบชาร์จคู่หรือว่า Dual Gun ที่ผมได้พูดถึงไปตอนแนะนำถัง L ไปนะครับ ก็คือการเสียบหัวชาร์จทั้งสองเข้ากับตัวรถ จะสามารถส่งกระแสไฟได้แรงตามที่ตัวรถสามารถรับได้ครับ แต่ว่าตู้นี้แบรนด์เผยนะครับว่าสามารถส่งกระแสไฟได้สูงสุดถึง 1,360 กิโลวัตต์เลยทีเดียว แต่ณตอนนี้ยังถัง L หรือ Han L เองก็ยังรับได้สูงสุดแค่ 1,000 กิโลวัตต์เท่านั้นครับ เรียกได้ว่าคันนี้ถ้าเราจิ้มนะครับ 1 วินาที รถจะวิ่งได้ไกลถึง 2 กิโลเมตร หรือเสียบ 5 นาทีวิ่งไกลเฉียดๆ 400 กิโลเมตรเลยครับสำหรับตู้ชาร์จ Megawatt Flash Charger ของ BYD ครับ นี่ครับทุกคนคือ BYD Sealion 6 EV เป็นรุ่นปรับโฉมแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าหน้าตาไม่คุ้นเคย และก็ไม่เหมือนกับรุ่นที่จำหน่ายบ้านเราอย่าง BYD Sealion 6 DM-i ที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับ แต่ว่านี่เป็นรุ่นไฟฟ้า และผมเพิ่งได้เขียนข่าวที่หลุดออกมานะครับจาก MIT เผยหน้าตาแล้วก็สเปค ก็ BYD นะครับได้นำมาโชว์ในบูธของ BYD ในงาน Auto Shanghai ครั้งนี้ ให้ได้เห็นตัวเป็นๆเลย เดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันกันว่ามันมีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ แต่ว่าอย่างแรกที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือ Design Language ด้านหน้าครับ ที่ BYD เลือกใช้การออกแบบไฟหน้ารูปแบบ2 layer หรือว่า Dual Layer Headlights นะครับ ก็ถือว่าแปลกตาดีเพราะว่าเราไม่เคยได้เห็นในคันไหนของ BYD เลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็เรื่องของ Air Curtain เองที่มีความแตกต่าง แล้วก็ไม่เคยเห็นมีความโค้งมนครับ อาจจะขัดกับความคมตรงไฟหน้าเล็กน้อยครับ แต่ว่ามันทำให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นทำให้หลักพลศาสตร์ของตัว EV นี้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ด้านหลังเองยังคงไฟท้ายรูปแบบในตระกูลของ Ocean Series หรือว่ายังมีความคล้ายคลึงกับ BYD Sealion 6 หรือว่า Sealion 7 บ้านเราอยู่เช่นกันครับ โดยข้อมูลณตอนนี้นะครับสำหรับ Sealion 6 ที่เป็น EV โฉมใหม่นี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 มอเตอร์ ได้แก่มอเตอร์ส่งกำลัง 170 กิโลวัตต์ แล้วก็ 180 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ที่ได้บอกไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับทุกคน ก็คือประตูจะออกแบบรูปแบบใหม่แล้ว ที่ราบเรียบไปกับตัวรถนะครับ ชิ้นเล็กลงเปิดเข้าออกรู้สึกว่าง่าย แล้วผมชอบดีไซน์แบบนี้นะครับมันมีความเรียบหรู แล้วก็ไม่ต้องสอดมือเข้าไป ก็ยังช่วยในเรื่องหลักพลศาสตร์ได้ดีเช่นกันครับ ต่อไปเราไปชมดีไซน์ด้านหลังของ Sealion 6 รุ่นปรับโฉมคันนี้กันครับ ด้านท้ายก็ออกแบบเป็นไฟคาดยาว เหมือนกับตระกูล Ocean Series คันอื่นๆนะครับ แต่ว่าสังเกตได้ว่าด้านในนั้นจะไม่มีตัวหยดน้ำหรือว่า drop water สำหรับ detail ด้านในแล้ว ก็ทำให้มีความแบบเส้นสายที่มินิมอลมากยิ่งขึ้น ดูสวยงามก็ดูโอเคลงตัวที่สำคัญนะครับโลโก้ BYD เรืองแสงด้วยเป็นสีแดงเลย แล้วเราจะเห็นได้ว่าด้านหลังครับมีกล้องด้านบนตัวสปอยเลอร์ด้วยนะครับ ใต้ไฟเบรก หมายความว่าคันนี้นะครับได้กล้องรอบคันมา และได้ระบบช่วยเหลือการขับขี่ God's Eye Level 4 ด้วยนั่นเองครับ ภายในโดยรวมก็ได้รับการอัปเกรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุรวมถึงแผงด้านหน้าที่จะมีเจาะช่องให้สามารถแสดง Ambient Light ได้ และสิ่งที่พิเศษมากๆที่ผมขึ้นมาแล้วเจอ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนของ BYD ตอนนี้เขาให้ตู้เย็นมาแล้วนะครับ ที่เราจะเปิดอยู่ตรงที่วางแขนตรงกลางคอนโซลหน้าเลยนี่ครับ สามารถแช่เครื่องดื่มได้ ที่จะปรับอุณหภูมิตรง dial ตรงนี้นะครับ ที่สามารถทำความอุ่นได้นะครับ มากสุดถึง 50 องศาเซลเซียส แล้วก็ถ้าเรากดไปที่โหมดแช่เย็นนะครับ ก็จะปรับไปอุณหภูมิต่ำสุดได้ที่-6 องศาเลยทีเดียว และหลังพวงมาลัยของ BYD Sealion 6 คันนี้ตัว EV นะครับ จะมี Paddle Shift สำหรับการ Activate หรือว่าการใช้งานตัว God's Eye หรือว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะนั่นเองครับ มาอีกคันสำหรับตัวปรับโฉมอย่าง BYD Dolphin ที่เป็นหนึ่งคันที่ขายดีมากๆสำหรับบ้านเราเลย และนี่คือการปรับทั้งเรื่องของหน้าตา และที่สำคัญนะครับ คันนี้ได้ระบบ God's Eye Level 4 มาให้ได้ใช้งานด้วยสำหรับทุกรุ่นเลยนะครับ ที่จะรองรับการขับขี่บนทางด่วน และอนาคตก็จะรองรับการขับขี่ในเมืองด้วยอย่าง NOA ครับ Dolphin จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นนะครับขับเคลื่อนล้อหน้า Front Wheel Drive ใช้แบตเตอรี่ Blade ขนาด 45.1 กิโลวัตต์วิ่งไกลที่ 420 กิโลเมตร และอีกรุ่นครับ Front Wheel Drive เหมือนกัน 45.1 กิโลวัตต์เหมือนกัน แต่วิ่งไกลที่ 410 กิโลเมตร และอีกรุ่นครับ มอเตอร์ 150 กิโลวัตต์ แบตเตอรี่ Blade LFP ขนาด 60.5 กิโลวัตต์ วิ่งไกลที่ 520 กิโลเมตรครับ โดย Dolphin รุ่นปรับโฉมใหม่นี้นะครับ จะราคาเริ่มอยู่ที่ 490,000 บาท และคันนี้นะครับ ตัวท็อปราคาถูกกว่าตัวท็อปที่เคยขายที่บ้านเราด้วย แต่ถ้าคิดเป็นเงินไทยณตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ 617,000 บาทสำหรับเจ้า Dolphin ตัวท็อปโฉมใหม่นี้นั่นเองครับ โดยจะเห็นได้ว่าหน้าตาที่แตกต่างก็คือเรื่องของไฟหน้ากับกระจังหน้านะครับที่ไม่ได้ต่อเนื่องกันเล่นหยักครับทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มความบึกบึน เพิ่มไซส์ครับให้มันเต็มในดีไซน์ด้านหน้าของตัวรถมากยิ่งขึ้น รวมถึงช่องครับ Air Curtain หรือว่าช่องลมด้านข้างตัวรถ ก็เป็นรูปแบบใหม่เช่นกันทำให้ผมว่าภาพรวมนะครับ ตัวรถมีมิติมากยิ่งขึ้น ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังก็จะเห็นว่าไฟท้ายก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน มีมิติรวมถึงการเล่นตัว drop water ครับ ที่มันจะเป็น layer มีความแบบลึกเข้าไปอันนี้ผมว่าสวยงามมาก ๆ เลยถ้ามาดูคันจริง รวมถึงโลโก้ครับจาก Build Your Dream เปลี่ยนเป็น BYD เท่านั้น แล้วก็คั่นตรงกลางระหว่างตัวเส้น light bar ของไฟท้าย ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมา รวมถึงใต้ไฟเบรกนะครับ หรือว่าสปอยเลอร์ก็จะมีกล้องด้านหลังให้เช่นกันนะทำงานร่วมกับระบบ God's Eye Level 4 นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าตัว Dolphin มีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าบ้างครับ ส่วนภายในของ Dolphin รุ่นปรับโฉมก็ได้รับการอัปเกรดทำให้ดูเรียบหรูมากยิ่งขึ้นครับ พวกปุ่มต่างๆ พวกตัวบิดต่างๆ ก็เอาออกไปครับให้มีความเรียบง่าย แล้วก็จะเหลือแค่ปุ่มไฟฉุกเฉิน ปุ่มจอด ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็การตั้งค่าเรื่องของแอร์ แล้วก็เรื่องของเสียงด้วย แล้วก็มี Wireless Charger มาให้ใช้งานหนึ่งที่ช่องเก็บของเล็กๆครับ ที่เก็บแก้ว 2 ตำแหน่งตรงนี้ และที่สำคัญครับ Dolphin ทุกคนมีตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจะมี dial การปรับอุณหภูมิ ลบตั้งแต่ 6 องศาไปจนถึงนะครับ 50 องศาเซลเซียสเลย ส่วนตู้เย็นครับอยู่ใต้ที่วางแขนเลยตรงกลางนี่ครับ ช่องความจุก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ อาจจะใส่น้ำได้สัก 2 ขวด ถือว่าเป็นออปชันที่ให้มาแล้วถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องของช่องแอร์ต่างๆ ก็จะเป็นเหมือนกับ turbine นะครับ ทั้งหมด 4 ตำแหน่ง แล้วก็มีไฟ Ambient Light อยู่ด้านใต้คอนโซลกลางด้วยเช่นกัน แล้วก็หน้าจอกลางขนาด 12.8 แล้วก็หลังพวงมาลัยนะครับ 8.8 นิ้ว ก็มีให้ได้ใช้งานรวมถึงครับ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้ได้ God's Eye Level C มา ตัวหลังพวงมาลัยก็จะมี Paddle Shift ให้สามารถกด Activate ใช้งานได้ด้วยเช่นกันครับ และอีกหนึ่งคันนะครับก็คือ BYD Sealion 7 หรือว่า Sealion 7 นะครับ แต่ไม่ต้องตกใจไปครับ เพราะไม่ใช่โมเดล EV แต่อย่างใด นี่คือโมเดล Plug-in Hybrid หรือว่า DM นะครับ แต่ครั้งนี้จะมาพร้อมกับ DMP ที่จะเป็นตัว Plug-in Hybrid รูปแบบใหม่สำหรับ Sealion 7 นะครับทำงานคู่กับเครื่องยนต์
尊敬的各位来宾，
1.5 ที่มีให้เลือกเช่นกันครับที่ราคาเริ่มต้นของคันนี้ที่ประเทศจีนตกเป็นเงินไทยจะอยู่ประมาณ
比亚迪后开始，期待您的莅临，谢谢。
900,000 นะครับ ลากไปจนถึง 1.1 ล้านบาทสำหรับตัวท็อปของ Sealion 7 ที่เป็น Plug-in Hybrid หรือว่า DM นั่นเองครับ และบนหลังคาของ Sealion 07 ที่เห็นอยู่ก็คือโดรนนะครับ เป็นโดรนที่ได้ความร่วมมือระหว่าง BYD และ DJI ที่ใช้ชื่อว่าระบบโดรนอัจฉริยะหลิงหยวน ที่จะสามารถนะครับปุ่มเดียวเท่านั้น เรียกโดรนออกมาและบินออกระหว่างการขับขี่ได้ และทำงาน Dual Mode นะครับ ทั้งบินขึ้นและลงจอดแบบ Dynamic ระหว่างขับขี่ได้ สามารถเก็บข้อมูลครับความละเอียดสูงที่ 4K และเก็บข้อมูลวิดีโอบังคับจากในรถได้ รวมถึงการเรียกให้โดรนกลับมาชาร์จแบตเตอรี่ได้อย่างรวดเร็ว โดยจะติดตั้งในรถหลาย ๆ คันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fang Cheng Bao Denza และ BYD อีกหลากหลายคันเลยเช่นกันครับ เลข 2 คันสำหรับตระกูล Ocean Series ที่เป็นเก๋งนะครับไฟฟ้านั่นก็คือ BYD Seal 06 รุ่น EV และก็อีกคันจะเป็นรุ่น DM-i ด้วยนะครับ ซึ่งตัว EV นั้นก็จะเป็นรถเก๋งทั่วไปเลย จะมีให้เลือก 2 มอเตอร์ครับ จะเป็นความแรง 170 กิโลวัตต์ และก็ 180 กิโลวัตต์ครับ ส่วนอีกคันหรือว่าคันนี้นะครับ นั่นก็คือ Seal 06 DM-i แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือจะเป็นท้ายแบบวากอนหรือว่า Travel Edition นะครับ ที่ด้านหลังจะเป็น 5 ประตูทำให้การเก็บของสัมภาระหรือว่าความอเนกประสงค์เพิ่มเติมมากขึ้นสำหรับคันนี้ครับ และในงานนี้นะครับ BYD ได้เปิดตัวรถคอนเซปต์ถึง 2 คันเลย นั่นคือคอนเซปต์อย่าง Dynasty D ที่เป็น Full Size SUV ขนาดใหญ่เลยทำให้เราได้เห็นในเรื่องของ Design Language ว่าในอนาคตนะครับ BYD จะออกแบบในรูปแบบไหนสำหรับรถเรือธงต่างๆ และจะนำ Design Language นี้ไปใส่ใน SUV รุ่นต่างๆของแบรนด์ด้วยนะครับ และคันนี้โดดเด่นด้วยนะครับ ความโค้งมนและ Sculpture ที่ทางแบรนด์นะครับพยายามทำยังไงก็ได้ให้มีความ seamless หรือว่าต่อเนื่องกันมากที่สุดนะครับ สังเกตจากตัวของฝากระโปรงด้านหน้านะครับ แล้วก็กระจังหน้ามีความเรียบโค้งมนต่อเนื่องกัน จะเห็นได้นะครับว่าไม่ได้มีเส้นสายหรือว่าอะไรมาคั่นตรงกลาง รวมถึงตัวไฟหน้าเอง ให้ความ smooth นะครับ แล้วก็เล่นเป็นกราฟิก โดยรอบคันนะครับจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Material หรือว่า Element ต่างๆ ที่เป็นประเทศจีนนะครับนำมาถ่ายทอดลงในคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลวดลายต่างๆ จากนกฟีนิกซ์ศิลปะโบราณของประเทศจีนนะครับ รวมถึงวัสดุต่างๆ อย่างไม้ไผ่ทองคำเปลว รวมถึงกระดาษจีนก็ได้นำมาถ่ายทอดรอบคันสำหรับคอนเซปต์คันนี้ครับ และสิ่งที่พิเศษมากๆสำหรับคอนเซปต์นะครับคือ BYD ได้เลือกใช้ประตู Suicide Door หรือว่าเหมือนกับ Coach Door ของ Rolls-Royce นะครับที่ทั้ง 2 ประตูจะสามารถเปิดออกจากกันได้ และทำให้พื้นที่ห้องโดยสารนั้นกว้างขวางมากยิ่งขึ้น การขึ้นลงนั้นก็สะดวกมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็ design language ที่สำคัญมาก ๆ ของ BYD ที่ยังคงถ่ายทอดมาจนถึงคอนเซปต์คันนี้นะครับ นั่นก็คือ Dragon Face นั่นเอง ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากหน้าของมังกรในการออกแบบด้านหน้าตัวรถของตระกูล Dynasty นะครับเรียกได้ว่าคันนี้ทำมาได้ลงตัวมากยิ่งขึ้น มีความโค้งมนเส้นสายน้อยลงครับ มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น และผมคิดว่านะครับ design language แบบนี้ถ้านำไปถ่ายทอดในรถคันจริงแล้ว เรื่องของ life cycle หรือว่าระยะอายุของมันอาจจะอยู่ไปได้นานมากขึ้น กว่าการเล่นเส้นสายที่มากนั่นเองครับ ส่วนไฟท้ายเองก็ใช้เป็น 3D นะครับ หรือว่าเป็น 3 มิติทำให้มีความสวยงาม และเล่นเป็นเกลียว ได้แรงบันดาลใจมาจากนกฟีนิกซ์นั่นเองครับ และอีกคันก็คือตระกูลของ Ocean S นะครับ ซึ่งเป็นรถเก๋งซีดาน ที่เรียกได้ว่าครั้งนี้ดีไซน์ออกมาได้สวยงามเลย มีความ sleek เล่นคมสันค่อนข้างสวยงามเลย และก็จะนำไปถ่ายทอดในตระกูลรถเก๋งนะครับของทาง BYD นั่นเองครับ ความโดดเด่นของมันคือตัวดีไซน์ด้านหน้าเลยครับ ที่เล่นไฟรูปแบบใหม่ที่เราไม่เคยเห็นใน design language ของ BYD เลย เลยก็คือ design language ใหม่ที่จะถ่ายทอดไปสำหรับรถเก๋งของ BYD นะครับ หรือว่าตระกูล Ocean Series นั่นเอง เราจะได้เห็นอนาคตรถ BYD ที่มีหน้าตาจาก design language จาก Ocean S นี้ครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือรถซุปเปอร์คาร์ไฟฟ้าคอนเซปต์ของทางแบรนด์ Denza เรียกได้ว่าตามมาติดๆครับหลังจากพี่ใหญ่อย่าง Yangwang U9 เรียกได้ว่าอานิสงส์เรื่องของช่วงล่างครับไดซัส C แต่พัฒนาเพิ่มมากขึ้นครับแล้วใช้ชื่อว่าไดซัส M สำหรับคันนี้และคันนี้นะครับใช้ชื่อว่า Denza Z หรือว่า Denza Z นั่นเองสำหรับซูเปอร์คาร์คอนเซปต์คันนี้จะเป็นตัวไฟฟ้านะครับแล้วก็วางตำแหน่งเป็นคู่แข่งกับ Porsche 911 โดยตรงเลยบอกได้เลยครับว่าสนุกแน่นอนสำหรับยุคของซูเปอร์คาร์ไฟฟ้ายุคใหม่ๆ แล้วดีไซน์ language คันนี้นะครับเรียกได้ว่าเส้นสายสวยงามเลย เรื่องของหลัก aero แล้วก็สปอยเลอร์หลังครับที่ได้ชิ้นใหญ่มากๆ รวมถึงรอบคันตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และข้างในนะครับก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์รวมถึงได้เทคโนโลยี Steer by Wire สำหรับพวงมาลัยคันนี้ด้วย แล้วก็ได้พวงมาลัยดีไซน์โยกมานะครับให้ความแม่นยำในการขับขี่ รวมถึงนะครับใช้ AI ในการประมวลการขับขี่ทำให้ยังให้ความนุ่มนวลได้หรูหราสมกับความเป็นแบรนด์ของ Denza ครับสำหรับ Denza Z คันนี้
现场的各位来宾，请大家将目光定睛至我们的 舞台左下的无人机系统。
ให้ดูรอบคันครับเรื่องของหลัก aero ทำได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นช่อง side vent
现在机舱门已经打开，大家来跟我们的无人机挥挥手打招呼吧。
แล้วก็ด้านข้างที่เป็นฟินนะครับรวมถึงตัว Power Dome ทำให้ aero สามารถไหลผ่านได้จริงๆครับ
139 搭载风火机一 键成天，
และนอกจากนั้นนะครับ Denza Z คันนี้ใช้ลำโพงจากแบรนด์ Devialet เลยเรียกได้ว่าลำโพงที่เราเห็นนี้นะครับถ่ายทอดเข้าไปยังตัวรถและภายในเราจะเห็นตัวกลมๆนะครับสำหรับลำโพงในรถคันนี้ด้วยเช่นกันครับและมากกว่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับมีทั้งเวอร์ชัน Hard Top และก็ Soft Top
一人一车一机，就相当于一个设计组，从出行到出片，随心享受。419 搭载明天车载无人机 系统，现在机舱门已经打开，大家来跟我们的无人机挥挥手打。
หรือว่าเวอร์ชันเปิดประทุนแบบ Convertible มาให้เลือกด้วยเช่นกันนะครับ พูดถึงช่วงล่างเพิ่มอีกนิดนึงนะครับคันนี้สามารถปรับช่วงล่างตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ได้ใช้เวลาเพียง 10 มิลลิวินาทีเท่านั้นสำหรับการขับขี่ที่มั่นคงนะครับสำหรับช่วงล่างอย่าง Denza M คันนี้ มากกว่านั้นยังช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งในความเร็วสูงด้วยนะครับและในอนาคต plan ว่าช่วงล่างนี้หรือว่าระบบ AI นี้ครับจะนำถ่ายทอดให้กับทั้งแบรนด์ Denza และ BYD ในอนาคตด้วยครับ และ Denza Z คันนี้นะครับคาดว่าจะใช้มอเตอร์ตัวเดียวกันกับ Han L นะครับที่ให้รอบมอเตอร์มหาศาลถึง 30,000 รอบต่อนาทีเลยสำหรับซูเปอร์คาร์ไฟฟ้าคันนี้นะครับส่วนเรื่องของสเปคและราคาตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยแต่คาดว่าราคานั้นทะลุ
比亚迪集团的精彩演出告一段落，下一场精彩演出将于下午3 点30 分进行开始，让我们。
1.5 ล้านอย่างแน่นอนครับสำหรับซูเปอร์คาร์ไฟฟ้าของแบรนด์หรูอย่าง Denza ครับ มาต่อกันสำหรับแบรนด์ Yangwang ครั้งนี้ในงาน Auto Shanghai 2025 ได้นำอย่าง U8 แต่จะเป็นรุ่น L นะครับหรือว่า U8L สำหรับรุ่นที่ฐานล้อยาวขึ้น หรือว่า Long Wheelbase นั่นเอง เรียกได้ว่านอกจากฐานล้อที่จะยาวแล้ว มีความหรูหรา และคันนี้จะเป็น Full Size SUV นะครับที่ได้มา 6 ที่นั่งหรือว่า2บวก2บวก2อย่างเต็มรูปแบบนั่นเอง และอย่างที่เราเห็นนะครับหรูหราด้วยการตกแต่งรอบคันด้วยสีทองนะครับ 22 กะรัตไม่ว่าจะเป็นตาโลโก้ต่างๆ ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังของคันนี้ แล้วก็จะได้สี Obsidian Black รวมถึง Daybreak Gold นะครับตกแต่งรอบคันด้านหน้าสวยงามดุดันเลย แล้วก็ด้านหลังดีไซน์จะแตกต่างจากตัว U8 ธรรมดาเดี๋ยวพาไปชมครับ แล้วก็ภายในเรียกได้ว่าหรูหราและฟังก์ชันระบบความปลอดภัยครับไม่ว่าจะเป็นการลอยน้ำระบบ ADAS แล้วก็ God Eyes Level A นะครับก็มีมาให้สำหรับคันนี้เลยทีเดียวเป็นมาตรฐานครับ โดย Yangwang U8L คันนี้นะครับจะได้ฐานล้อยาวที่ 220 มิลลิเมตรและความยาวตัวรถรวมอยู่ที่ 5,400 มิลลิเมตรเลยนะครับ แล้วการจัดวางก็จะเป็นแบบ2บวก2บวก2ให้ความสะดวกสบายทั้งคันเลยทีเดียวครับ แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปครับว่าคันนี้ได้ God's Eye Level A จะทำงานร่วมกับระบบ DiPilot 600 ครับ พร้อมกับระบบความปลอดภัยอื่นๆ เช่น การลอยน้ำฉุกเฉิน เสถียรภาพระหว่างยางระเบิด แล้วก็การกลับรถในที่แคบนั่นเองครับ ผมว่าน่าจะถูกใจสาย ออฟโรด full size ที่เป็นไฟฟ้า 100%ครับ เรียกได้ว่าคันนี้คนจีนน่าจะชอบให้เสียงตอบรับที่ดีสำหรับแบรนด์หรูอย่าง Yangwang ครับ ด้านหลังของตัว U8L ความแตกต่างก็คือจะไม่มี spare wheel นะครับ หรือว่าล้อสำรองสำหรับด้านหลังของคันนี้ จะมีแค่ตัว body ด้านหลังนะครับ แล้วก็ไฟท้ายทำให้อาจจะดูแปลกตาสักนิดนึงสำหรับ U8 แล้วก็ตัวล้อนะครับ ล้ออลลอยตัวนี้ก็จะดีไซน์มาให้ความหรูหราแบบทึบนะครับทำให้ตัวมิติตัวถังมันดูหรูหรา แล้วก็เข้ากับการออกแบบของทองได้ดีเลยทีเดียวครับ รวมถึงถ้าผมเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะครับ overhang ระหว่างล้อหลังนะครับ ไปจนถึงด้านหลังจะมีความยาวที่ได้อานิสงส์จากการเพิ่มฐานล้อนั่นเองครับ และอีกหนึ่งแบรนด์จากเครือ BYD นั่นก็คือ Fang Cheng Bao ครั้งนี้ก็ได้นำทัพมาทั้งหมด 3 คันนะครับ นั่นก็คือ Bao 5 Bao 8 รวมถึงคันใหม่ล่าสุดอย่าง Tai 3 นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปแบบ global เลย และถือว่าคันนี้เป็นคันใหม่ที่เป็น SUV Family ไซส์เล็กที่สุดของ Fang Cheng Bao และได้เทคโนโลยีสุดล้ำครับ อย่างระบบขับขี่อัจฉริยะอย่าง God's Eye Level C และก็จะมีนะครับหลิงหยวนนั่นก็คือโดรนติดรถบนหลังคาสามารถเลือกออปชันหรือว่ารุ่นสำหรับตัว Tai 3 ได้ เรียกได้ว่าแม้จะไซส์เล็กขนาดนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นรุ่น Rear Wheel Drive หรือขับเคลื่อนล้อหลังนะครับอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับ Tai 3 แม้ว่าคันนี้จะเป็น SUV ไซส์เล็กนะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีที่ให้มาจัดเต็มมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็น God's Eye C อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ระบบเกียร์อัจฉริยะ โดรนติดหลังคารถ ตู้เย็นภายในรถ frunk หน้านะครับที่ให้ความจุมาค่อนข้างเยอะเลย รวมถึงได้ช่วงล่าง Dynasty D มา แล้วก็การชาร์จไวนะครับเคลมว่าชาร์จจาก 30%ถึง 80%ใช้เวลาเพียง 18 นาทีเท่านั้นครับ สำหรับ Fang Cheng Bao ในบูธครั้งนี้ในงาน Auto Shanghai ก็ได้นำ 2 คันครับมาโชว์บนเวที นั่นก็คือ Bao 5 และ Bao 8 นะครับ ก็จะเป็น SUV ขนาดกลาง และก็จะเป็น SUV full size ของแบรนด์ Fang Cheng Bao ด้วยครับ แล้วก็คันเมื่อกี้ Tai 3 เป็นคันที่เล็กกระทัดรัดมากที่สุด แต่ Bao 3 นะครับไม่ได้นำมาจัดแสดงในงาน Auto Shanghai ณวันที่เรามานะครับพอได้ถามเซลล์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือบูธของ Fang Cheng Bao ครับ และนี่คือคลิปวิดีโอที่ผมพาทัวร์บูธ BYD Fang Cheng Bao Denza รวมถึง Yangwang อย่างจุใจในงาน Auto Shanghai ปี 2025 ครับ เป็นไงครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ น่าสนใจมาก ๆ ตอนนี้นะครับรออย่างเดียวเลยสำหรับการเข้าทำการตลาดบ้านเราหรือว่าประเทศไทยนั่นเอง ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าคันไหนจะเข้ามาบ้าง หรือว่า ยุคใหม่ของ EV ก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็น Han L Tang L รวมถึงสถานีการชาร์จที่ไวถึงระดับ 1,000 กิโลวัตต์ ยังไงนะครับ จะช้าหรือเร็วชาวไทยได้ใช้งานเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ หรือว่าการรีวิวรถในอนาคต หรือการมาทัวร์จีนแบบนี้อีกนะครับ ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน
感谢各位的沉浸与陪伴，本场精彩零约车载。
มีโอกาสเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ